เริ่มต่อไปนะคะ เราจะมาทบทวนกันนะคะว่า รูปไหนไม่มีแรงกระทำนะคะ นักเรียนว่ารูปไหนคะ คำตอบนะคะก็คือรูปกอไก่ค่ะ ไม่มีแรงกระทำนะคะเหตุผลเพราะ I กับ B เนี่ยมีทิศขนานกัน I คือกระแสไฟฟ้า B คือสนามแม่เหล็กนะคะ ส่วนรูปนี้มีแรงกระทำนะคะมี F แล้วแรงที่กระทำมีทิศขึ้นข้างบนหรือลงข้างล่างคะ สี่นิ้วแทน I ฝ่ามือแทน B ผลที่เกิดขึ้นคือ แรง F จะมีทิศลงข้างล่างนะคะดังรูปค่ะ นี่คือความรู้ที่เราจะต้องใช้ในเรื่องนี้นะคะ ต่อไปนะคะเรื่องที่เรียนตอนนี้อุปกรณ์นะคะก็คือจะมีแม่เหล็กนะคะซึ่งเป็นคนละขั้วนะคะอ่า อันนึงจะเป็นเหนืออีกอันนึงจะเป็นใต้นะคะแล้วก็ต่อกับไฟฟ้ากระแสตรง ถ้าในการทดลองของนักเรียนนักเรียนอาจจะใช้ถ่านไฟฉายจำนวนสี่ก้อนมาต่อกันแบบอนุกรมก็ได้นะคะ ผลที่เกิดขึ้นนะคะก็จะเป็นดังนี้ค่ะ อ่าก็คือขดลวดจะเกิดการหมุนนะคะ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นนะคะเรามาพิจารณากันดูนะคะ อ่ะโอเค เอ่อเมื่อพิจารณาทีละส่วนนะคะเวลาที่กระแสไฟฟ้า ไหลจาก P ไป Q นะคะ ก็จะไหลต่อไปถึง R แล้วก็มายัง S ค่ะแต่ในจุดนี้นะคะจาก Q ไป R เนี่ยจะไม่มี F นะคะ ก็คือไม่มีไม่มีแรงกระทำเหตุผลเพราะ เพราะ I ขนานกับ B นะคะ I ขนานกับ B ส่วน เส้นลวดระหว่าง P กับ Q นะคะอ่ะ P ไป Q กับ R มา S เนี่ย จะมีแรงกระทำนะคะดังรูปนะคะ เอ่อ โดยที่เมื่อพิจารณานะคะรูปนี้นะคะก็คือ I กับ B ตั้งฉากกันใช้กฎมือขวาในการหาแรง F ก็จะได้ตามรูปค่ะ โดยขนาดของแรง F จะมีค่าเท่ากับ ไอ แอล บี นะคะ เมื่อมันมีการหมุนนะคะก็คือ รูปนี้มันจะทำให้เกิดโมเมนต์ของแรงคู่ควบขึ้นค่ะ เพราะว่ามันมีการหมุนเกิดขึ้นนะคะอ่า เราก็จะคำนวณหาค่าโมเมนต์ของแรงคู่ควบจากสมการนี้นะคะ ซึ่งที่มาของสมการครูจะอธิบายให้ฟังในห้องเรียนนะคะ มันจะมีตัวที่น่าสนใจก็คือมุมเซตานะคะ มุมเซตาคือมุมที่ระนาบขดลวด วางตัวกับสนามแม่เหล็กนะคะ เอ่อ ถ้าเรามาดูนะคะ กรณีนี้นะคะ กรณีแรก มันจะทำมุมศูนย์องศา มันจะเกิดโมเมนต์มากที่สุด คือมันจะมีการหมุนมากที่สุดนะคะ ส่วน รูปที่สามและสี่นะคะ อ่า รูปนี้ นักเรียนว่ามันจะมีการหมุนไหมคะ ดูจากแรงที่กระทำแล้วนะคะ อ่า รูปนี้จะไม่มีการหมุนนะคะ เพราะฉะนั้น เอ่อ รูปนี้ โมเมนต์จะเท่ากับศูนย์นะคะ เพราะ เอ่อ มันทำมุม เก้าสิบ องศานะคะ เก้าสิบ องศา คอส เก้าสิบ องศามีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ก็จะไปแทนค่าในสมการนี้ ซึ่งถ้าค่านี้เป็นศูนย์ m ก็ต้องเท่ากับศูนย์ หมายความว่าถ้าระนาบขดลวดวางตัวตามรูปที่สามและสี่ มันจะ ไม่มีการหมุนเกิดขึ้นนะคะ เรื่องที่เรียนนำมาใช้ใน เรื่องอะไรบ้างก็คือแกลวานอมิเตอร์นะคะ ซึ่งครูก็จะทำคลิปสอนในครั้งต่อไปค่ะ กับเรื่องมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ อ่ะ โอเค